สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะในช่องCooking with Saya นะคะก็ เราไม่เคยทักทายแล้วก็เห็นหน้าค่าตากันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะแอมก็จะมาพูดเกี่ยวกับของที่แอมไปช้อปปิ้งมาเป็นผลิตภัณฑ์คีโตนะคะ พูดถึงการลดน้ำหนักแบบ ketogenic diet นะคะ ก็คือเป็นการกินไขมันเพื่อลดไขมันนั่นเองค่ะ คนที่ทาน ketogenic diet นะคะ ก็จะ ทานไขมัน 75%โปรตีน 25% แล้วก็ carb นะคะ 5% ค่ะ ก็นอกจาก เนื้อสัตว์ติดมันทั้งหลายนะคะ ไข่ แล้วก็ ผักต่างๆเนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์เรียกว่าเป็นของแห้งกันละกัน อาจจะเรียกว่าเป็นของแห้งก็ได้นะคะ มาดูกันว่าแอมไปซื้ออะไรมาที่เป็นผลิตภัณฑ์ของketogenic นะคะ ที่คนทานคีโตสามารถทานได้แล้วอย่างหนึ่งก็แอมได้ทำเมนูต่างๆ ที่เป็นเมนูคีโตไว้หลายคลิปเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูไป search หากันได้ในช่องของแอมนะคะ มีเมนูคีโตหลากหลาย ที่แอมทำเอาไว้แล้วนะคะ วันนี้แอมไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็อ่ะมาให้ดูกัน บางอย่างที่แอมคิดว่า ซื้อมาแล้วก็สามารถทำให้เรารู้สึก satisfy เป็น substitute นะคะ ทดแทน บางอย่างที่เหมือนจะเป็น carb ให้เราได้นะคะ ก็ จะบอกก่อนว่าฝรั่งเศสเนี่ยหาผลิตภัณฑ์คีโตยากมาก พวกบุก พวกของ substitute พวก ซอสคีโตอะไรแบบนี้ยากมากเลย แอมก็เลยจะปรุงรสแค่ซีอิ๊วน้ำปลา แล้วก็ เกลือหิมาลัยนะคะ แล้วก็ พวกเส้นต่างๆเนี่ยก็จะมีแค่เส้นบุกแล้วก็ข้าวบุกที่แอมหาได้ นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของฝรั่งเศสด้วยเป็นนำเข้าจากประเทศอื่นนะคะ ก็อย่างแรกเลยแล้วกันก็คือนี่ค่ะ แอมแนะนำพวก เป็น keto noodles นะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคีโตนะคะที่ทำมาจากบุกนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวคีโตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสปาเกตตี้ด้วยนะคะ เป็นสปาเกตตี้คีโตแบบนี้นะคะ พวกนี้จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ เราจะต้องนำไปล้างแล้วก็นำไปต้มให้สะอาดก่อนนะคะ ก็บางคนจะไม่เข้าใจทานไม่ได้นึกว่าอุ๊ยกลิ่นแรงอะไรแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าแอมจะมาสาธิตให้ดูวิธีการนะคะ ทำอาหารด้วยบุกต่างๆ บุกข้าวบุกเส้นพวกนี้นะคะ ก็ จะเป็นอาหารที่ แทบจะไม่มีแคลอรี่เลย มีอยู่ 9 แคลอรี่เท่านั้นเอง low no carb no fat นะคะ อันนี้ก็เป็น keto friendly นะคะ อย่างต่อไปนะคะ อย่างต่อไปก็คือนี่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวที่ไม่มีกลิ่นนะคะ ก็คือว่าถ้าน้ำมันมะพร้าวที่มีกลิ่นเนี่ยแอมก็ไม่สามารถกินได้นะคะ ถ้าเป็นอาหารคาว ถ้ามีกลิ่นเนี่ยแอมก็จะเอาไปทำขนม แต่ว่าถ้าทำอาหารเนี่ยอาหารคาวเนี่ยแอมก็จะใช้แบบไม่มีกลิ่นนะคะ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอะไรบ้างที่ชาวคีโตทานได้ก็คือน้ำมันจากสัตว์ ก็พวกน้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันไฮโซต่างๆ พวกน้ำมันอะโวคาโดอะไรแบบนี้ค่ะ น้ำมัน ทานตะวัน น้ำมัน ถั่วลิสงอะไรแบบนี้ทานไม่ได้นะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะทำให้ร่างกายอักเสบนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวที่ดีต่อสุขภาพ และอีกอย่างหนึ่งน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็สามารถ ทานระหว่าง fasting ได้นะคะ ไม่กระตุ้นอินซูลินนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือนี่ค่ะกะทินะคะ กะทิเนี่ยทานได้นะคะมีเป็นไขมันที่ดีแต่ว่าไม่ใช่ทานเป็นอาหารหลักนะคะ ก็ทานได้แต่อยากให้ทานน้ำมันอย่างอื่น อย่างเช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันอะโวคาโดอะไรแบบนี้เป็นหลักมากกว่ากะทิเนี่ยก็ทานได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าทานเยอะเกินนะคะ อย่างต่อไปก็ แอมเอาไว้ทำขนมนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ผงอัลมอนด์บดนะคะ เราก็จะใช้ทำขนมต่างๆ อันนี้เอาไว้ทำขนมนู้นขนมนี้ได้หลากหลายมากเลยแอมทำแพนเค้กนะคะแอมทำแพนเค้กทำเค้กแครอทนะคะ หลายๆอย่างเลยกับสิ่งนี้นะคะ อย่างต่อไปก็คือนี่ค่ะ เป็นพวกถั่วนะคะ ถั่วที่ชาวคีโตทานได้ก็จะมีถั่วอัลมอนด์ถั่วเปลือกแข็งต่างๆนะคะ และส่วนมากแอมจะชอบทาน Brazilian nut นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น วอลนัทแล้วก็ถั่วพิสตาชิโออะไรแบบนี้ ถั่วที่ทานไม่ได้ อันนี้คือเขาเรียกว่า nut นะคะ แต่ถ้าถั่วที่ทานไม่ได้ก็เป็นพวกถั่วตระกูลฝักต่างๆ ก็เป็นพวก legume นะคะ ก็เป็นพวกถั่วที่มีแป้งเยอะๆ ถั่วขาว ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะ แป้งเขาจะเยอะทานไม่ได้นะคะ เราต้องทานเป็นถั่วเปลือกแข็งนะคะ แล้วอย่างต่อไปก็เป็นพวก dairy กันบ้างนะคะ พวก dairy ก็นี่ค่ะ ก็เป็นครีมนะคะ เป็นครีมที่มีไขมันแล้วก็ครีมชีส ครีมชีสแอมก็จะเอาไว้ทำ frosting แล้วก็มีเนยด้วยนะคะ เนยก็เป็นไขมันที่ทานได้แต่ต้องเป็นเนยแท้นะคะ ไม่ใช่มาการีนนะคะ ถ้าเป็นมาการีนทานไม่ได้นะคะ จะมีเพอร์มาซานนะคะ เพอร์มาซานชีสแบบนี้ เอาไว้โรยทำสปาเกตตี้สปาเกตตี้บุกของแอมนะคะ แล้วก็พวกครีมต่างๆเนี่ยแอมก็จะเอาไว้ทำเค้กแล้วก็ทำคาโบนาร่าคาโบนาร่าใช้ เป็นเส้นบุกทำคาโบนาร่าสปาเกตตี้เส้นบุกนะคะ แล้วก็ มี ผักผลไม้ที่ผมได้มาเมื่อวานก็คืออะโวคาโดอะโวคาโดเป็นแหล่ง ผัก ผลไม้หรือว่าผลไม้ที่ดีมากๆเลยเป็นไขมันที่ดีมากๆเลยทานทุกวันได้ยิ่งดีเลยนะคะอะโวคาโดนะคะสำหรับชาวคีโตนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็นี่ค่ะ เกลือหิมาลัยนะคะ นี่ เกลือหิมาลัย แอมรู้สึกว่าการปรุงด้วยเกลือหิมาลัยเนี่ยทำให้อาหารอร่อยมากเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็ใส่พริกไทยเกลือหิมาลัยก็อร่อยแล้วนะคะสำหรับชาวคีโตนะคะ แล้วก็ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราอะกระหายใช่ไหม เรากระหายน้ำเรากระหายน้ำอัดลม เรากระหายเราอยากทานน้ำอัดลมโซดาอะไรแบบเนี้ยวิธีแก้ของแอมก็คือการดื่มโซดานะคะ เป็นโซดาน้ำแร่นะคะ เป็นโซดาน้ำแร่แบบนี้ แอมจะเอาไปแช่ freeze ให้มันเป็นวุ้น อาจจะ ดื่มคู่กับapple cider vinegar นะคะ apple cider vinegar ก็ดีมากๆเลยนะคะ ดื่มก่อนรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ถ้าแบบกระหายน้ำหวานๆกระหายน้ำอัดลมก็แอมจะดื่ม apple cider vinegar คู่กับนี่ค่ะ น้ำแร่อัดแก๊สแบบนี้นะคะ ก็ยังมีนี่ค่ะ Dark Chocolate นะคะ Dark Chocolate 100%นะคะ ที่แอมเอาไว้ทำบราวนี่นะคะ ใช้ Dark Chocolate แบบนี้ แล้วก็มีผงโกโก้เอาไว้ทำบราวนี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลที่แอมใช้ก็เป็นน้ำตาลอิริทิทอลนะคะ ก็น้ำตาลที่ชาวคีโตทานได้ก็จะเป็นพวก น้ำตาลอิริทิทอลหญ้าหวาน น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยอะไรแบบนี้ ครั้งหน้าแอมก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็วิธีใช้ เป็นยังไงนะคะ ก็เอาไว้ จบแล้วก็อันนี้ก็เป็นของนิดๆหน่อยๆคร่าวๆที่แอมไปซื้อมาเมื่อวานสำหรับคนที่ต้องการทานคีโต ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการทาน ketogenic diet นะคะ ก็ให้คอมเมนต์เอาไว้เลยแล้วแอมก็จะมาตอบว่าอะไรทานได้ทานไม่ได้ บางคนจะสงสัยว่าทำไมกรีกโยเกิร์ตทานได้ทำไม ครีมทานได้แต่นมทานไม่ได้ โดยเฉพาะนม low fat ยิ่งทานไม่ได้เข้าไปใหญ่เลย นมนะคะในนมเนี่ยมีแลคโตสนะคะแลคโตสก็คือน้ำตาลประเภทหนึ่ง เราจะสังเกตว่าเวลาที่เราอ่านฉลากเนี่ย carb ของนมเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่กรีกโยเกิร์ตเนี่ยเขาได้มาจากการหมักนะคะ ส่วนพวกครีมพวกชีสต่างๆเนี่ยเขา ดึงเอามาแต่ไขมันนะคะ ดึง ผ่านกระบวนการ ดึงไขมันมา ให้ทำเป็นแปรรูปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ไม่มี carb นะคะ carb ต่ำนะคะ ไม่เหมือนกับนมที่ยังมีแลคโตสที่เป็น carb อยู่นะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์จากการซื้อของของแอมนะคะ และครั้งหน้าแอมจะมาสาธิตให้ดูการ ทำอาหารจากบุกต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ subscribe กันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ